ดูบรรยากาศเช้าๆ แถวบ้านนอกของเรานะคะ ก็สิประมาณนี้เลยค่ะ บ้านน้อยหอยสังของเฮาเนาะค่ะเนาะ แอนก็กำลังจะสิออกไปจังหันนะคะ ไปวัด แอนจะออกไปวัดทุกๆ เช้า ทุกๆ วันก่อนที่แอนจะออกไปไหนนะคะ ถ้ามาบ้านนอกนี่ สิ่งที่แอนจะไม่ลืมที่จะทำเลยคือ แอนก็สิไปวัดไปเฮ็ดบุญตอนเช้าทุกๆ มื้อค่ะ มื้อเจ้าค่ะ สิเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ดูค่ะ อุดมสมบูรณ์คักแท้เด้ ป่าหญ้าของเฮา แอนเปิดประตูนำกันสิเอารถออก สิ วันนี้จะเอา โอ้โห เบิ่งค่ะ เพิ่นบ่ได้มาตัดต้นไม้ให้นะคะ แอนว่าสิเอาต้นไม้นี่ออกนำ แต่ว่าแม่ว่าเสียดาย เพราะว่าคนที่เพิ่นมาเฮ็ดสวนให้น่ะ เพิ่นก็ได้เก็บเงาะ ได้เก็บพวกผลไม้หมากรากไม้ไปกินแม่หมู่เจ้า แอนสิมาพามาเบิ่งต้นขนุนแอนนะคะ เบิ่งค่ะ ต้นขนุน เพื่อนๆ มองเห็นขนุนไหม ดกดกหมู่เจ้า พุ้นค่ะ ติดกำแพงออกไปนั่นจะเป็นต้นบักขามนะคะ ข้ามรั้วกำแพงไปจะเป็นสวนยางสาวอุดรเด้ แต่ว่าสาวอุดรเฮ็ดกำแพงคั่นไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าออกไป ถ้าเฮาบ่เฮ็ดกำแพงคั่นไว้ สาวอุดรย้านว่าดินหรืออะไรมันพังลงไปนะคะ มันสิเฮ็ดให้บ้านเฮาน่ะทรุดโตง่ายค่ะ อันนี้พ่อบอกนะคะ ก็เลยสิเฮ็ดอันนะ เลยสิเฮ็ดกำแพงกั้นไว้ค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะคะ บรรยากาศเช้าๆ บ้านนอกของเราค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เราไปวัดกันค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ข่อยฝรั่งจั่งใดคือจั่งไปหล่อเฮ็ดอันฟืนเฮ็ดไฟของข่อย เบิ่งค่ะ ออกมาลอยเห็ดแต่มื้อเถิงบู๊น่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง ฮ้อนนอนก็สิตายไป เบิ่งโลดค่ะ เฮือนของเจ้าของเนาะ บ่ว่าคนไทย บ่ว่าฝรั่ง คันแม่นของเจ้าของก็อยากเฮ็ดแหม เบิ่ง เสียงอันรถขายข้าวเหมามาก็ฮ้อนตูดใส่ หาดูคำปิดเด้อ ฮะ
กระโบกเมอดับฟังมาเรียกกันได้ครับ ข้าวเหมานะครับ ข้าวเหมา ข้าวเหมาบ้านคือ
ไปต่อค่ะ ผักยกนะคะเนี่ย โอ้ยเบิ่งดอกไม้เบิ่งสวนของสาวอุดรเบิ่ง คนที่เพิ่นทำความสะอาดบ้านน่ะเพิ่นเอามาปลูกคันสิให้เพิ่นเอาออกมันก็ใกล้สิได้กินผลผลิตแล้วแหมค่ะ แอนก็เลยยังบ่ได้ให้เอาเพิ่นมากินให้เพิ่นเอาออกนะคะ กกอันนี้นี่ก็สิให้เพิ่นปั๊มออกหมดนะคะว่าสิหาคนมาทาสีให้ประตูรั้วให้นำนี่ก็ยังหาบ่ทันได้ได้นะคะ พักผ่อนแหน่จักหน่อยหนึ่งมื้อนี้ร้อนฝนตกแรงก็เลยบ่ได้ออกไปไสค่ะ ก็เลยพากันเปลี่ยน คิ้วหัวเขาเปลี่ยนไฟค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนไฟเองนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ทุกอย่างคือป๋าเขาทำของเขาเองเลยนะคะ ฟืนไฟพวกนี้นี่ เพิ่นเฮ็ดเองค่ะ ไฟมันขาดนะคะ ดูไหมคะส่วนเมียทำอะไรค่ะ เบิ่งค่ะ แอนก็นอนจนตาตูบตาโปบ้างนะคะ มันฮ้อนแม่มื้อเจ้าตื่นขึ้นมาอู้เขาคือหน้าอ้วนค่ะแต่ตอนนี้ นี่ค่ะ ดูนะคะ คุณชายนะคะ ไอเราก็กินกาแฟรอนะคะ
Kom an. Kuta ut. Full fart.
ขี้เกียจนะแม่ค่ะจิ้งจกนะคะ
Nej, håll i den nu.
อยู่ งานของเขาก็คือป่วนก็คือวุ่นวายไปแต่ละอย่างนั่นแหละค่ะ เขาก็เฮ็ดงานของเขาไปเนาะค่ะเนาะ ถามมาให้ผู้อื่นมาเฮ็ดได้บ่ก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่า เขาสิจ้างผู้อื่นมาเฮ็ดจั่งซี้ในความรู้สึก มันก็คือกับประมาณที่แบบว่าอะไรเอ่ยบ้านของเราเราก็อยากทำเองจั่งซี้แหมหมู่เจ้ามีความสุขคนละโมเมนต์จั่งซี้ค่ะ ตื่นมาแล้วก็แอนก็ไปจังหันเริ่มเจ้า ไปวัดกลับมาวันนี้นะคะ บ่ได้ปกติแล้วออกจากวัดกลับมาเสร็จก็สิไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันนั่นล่ะค่ะมื้อเจ้าไปเล่นนั่นเล่นนี่กันล่ะมื้อนี้ไปบ่รอดเลยออกจากวัดมานอนฝนมันตกแรงเมื่อคืน บัด มานอนบ้านออกจากวัดมา8 โมงเช้าจนฮอดเที่ยง ข้อยนั่น มาค่ะมื้อเจ้า ก็สิมา เอาข้าวที่ ไทบ้านตักบาตรนะมื้อเจ้าเฮาก็สิมาทำแบบนี้นะคะ เราก็สิเอาไปนึ่งให้เพิ่นล่ะเฮาก็สิเอาไปวัดต่อค่ะ นั่นนะคะ พอสาวอุดรก็สิเลือกเอาเป็นขนมแบบนี้ออกเด้อค่ะ นี่ค่ะ ทำบุญตักบาตรกันค่ะ เราสิเลือกเป็นขนมเอาไปใส่ถุงไว้นะคะ
กินเมียไป กินกับเมียอีกวัน
บ่
เออ
ตาก็จะเลือกเอาขนมออกแบบนี้นะคะ ตอนเช้าๆค่ะ ที่บ้านนอกของเรานี่ ตอนเช้าๆนี่เฮาก็สิทำบุญตักบาตรนะคะ หลวงปู่เพิ่นมาตั้งแต่ 6 โมงกว่านะคะ 6 โมงเช้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 ทุกๆวัน แล้วภารกิจการทำบุญของเราเฮาค่อยสิไปไสต่อเลยค่ะ แถวบ้านนอกเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่กันง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ฮ้อนฮ้อน อยู่กันง่ายๆ ทำกันง่ายๆ นี่เดี๋ยวมาดูตากันนะคะ นี่ค่ะ ตาก็จะทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ สาวอุดรมาแย่งตาเฮ็ดกับเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกเช้าๆตอน 6 โมงเช้านะคะ ว่าเป็นจังไดค่ะ อ้าว เป็นได ต้องค่ะ บรรยากาศเช้าๆแถวบ้านเฮานะคะ พู้นค่ะ อันนี้แอนอยู่บ้านแม่นะคะเพื่อนๆคะ แล้วลงไปนู่นตรงเห็นไหมคะ ประตูสีฟ้าๆนะคะ นู่น ขอบรั้วสีฟ้าๆก็จะเป็นบ้านแอนนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆแถวบ้านนอกของเรานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จะมานึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ครัวบ้านนอกของเฮานะคะ นึ่งแบบง่ายๆนะคะ ของตากับยายค่ะ ไปเลยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ